ครับ นี่ก็ไถแล้วแล้วครับ จากรถไถนาเดินตามดัดแปลงของเฮา ไถแล้วแล้ว กะผมกะว่า สำหรับผมนะ ผมว่าโอเคครับ ส่ำนี่ครับ หญ้าหลายๆ ไถได้ส่ำนี่ถือว่า โอเคแล้ว ก็ลดต้นทุนจาก ไปจ้างรถไถส้มเขา นี่ก็ประมาณพื้นที่อยู่ประมาณ2 ไร่ กว่าๆ คือจะได้อยู่ครับ ที่ว่าไถ จากปลูกหญ้าครับ ปลูกหญ้า จินนี่แน่ นี่ มันเป็นกอเป็นกออยู่ หญ้าจินนี่แน่ หญ้าเนเปียแน่ครับ ไถยากครับ มันเป็นคูนะ มันเป็นร่อง ไอ้ ยกร่องปลูกหญ้านะ เป็นร่องเป็นร่อง ก็ถือว่าไถยากอยู่ กะโผกกะเพกไป แต่ว่าไถแล้วออกมาผลงานส่ำนี่ ผมว่าโอเคสำหรับรถไถน้อยเฮา ครับ ก็นี่แหละครับ รถไถน้อย ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ช่างลักษณ์ นาส่วง มันก็มีหลายอย่างอยู่ดอกครับ ราคามันก็บ่ได้เต็มปานนั้น ลางคนก็ บ่เอาใบมีดดันหน้า มันก็ลดต้นทุนลงมาอีก ลางคนก็ โอ้ย หลังคาบ่จำเป็นก็บ่ต้องใส่ครับ มันก็ลดต้นทุนลงมาอีกได้หลาย แต่ว่าไฮดรอลิกนี่ ต้องติดครับ ต้องติด เพราะว่า มันง่าย ง่ายสำหรับการเฮาสิยกฝานขึ้นฝานลงครับ ไฮดรอลิก ยกฝานขึ้น เอาลง เอาขึ้น คันเฮาบ่ติดมันก็ เฮ็ดยากล่ะครับ คันสิมาใช้ไอ้ มือยกเอาก็ยากแหน่จักหน่อยอยู่ อันนี้ใบมีดดันหน้า ตัวไอ้ ใบมีดดันหน้านี่จะขึ้นลงช้ากว่าทางหลังครับ ทางหลังนี่จะขึ้นลงเร็ว วางลงนี่สิปึ๊บลงเลย เอาขึ้นก็ถือว่าเร็วครับ ครับ คลิปนี้ก็ จบส่ำนี่ล่ะครับ ไถนาป่าหญ้า